กับประโยคที่ว่าแบบวัวสันหลังหวะเนาะคนรู้ตัวอยู่แล้วเนาะแบบว่าตัวเองผิดอะไม่มีใครมาว่าก็ร้อนตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือประโยคที่ว่า A guilty conscience needs no accuser ในภาษาอังกฤษเนาะจะเป็นสำนวนนี้นะคะ ก็ตัวอย่างเนาะ A Why are you explaining so much? I didn't even ask it was your fault. B Oh, I thought you were blaming me. A Well, a guilty conscience needs no accuser. ก็คือแบบว่า A บอกว่า เอ้ยทำไมต้องอธิบายขนาดนั้นล่ะ ฉันยังไม่ได้ว่าเธอเลยนะว่าเป็นความผิดของเธอ B บอกว่า อ๋อ ฉันคิดว่าเธอกำลังโทษฉันน่ะ A บอกว่าเห็นไหม คนมีความผิดอยู่แล้วอะไม่ต้องมีใครมาว่าก็ร้อนตัวเนาะ อย่าร้อนตัว